ครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับอ้าว วันนี้เรามาจัดเต็มการไถนะครับของเจ้า บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะครับคันเก่งของเรา ไถที่เดิมๆนะครับเอา ไถไป โอ้ การจัดการไถนะครับ เป็นผานสี่นะครับเนี่ย location เดิมเลย แต่วันเวลาไม่ตรงกันนะครับ โอ้หน้าดินวันนี้ค่อนข้างแข็งนะครับเพราะว่าฝนตกใส่หลายรอบแล้ว เจ้าบี สองหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราไปดูสองสี่ สองเจ็ดมาโอ้หลายคลิปแล้ว นี่เราก็มาดูสองหนึ่งมั่ง อ่ะ เอามาเก็บงาน เออ ไม่ได้เจอกันนานครับสำหรับตัวนี้ อ่าเสียงยังนิ่มเหมือนเดิมนะครับ เออท่อซิ่งท่อซิ่ง ท่อนี่ถือว่าจะเป็นของนิโต้นะครับ ท่อซิ่งท่อซิ่ง อ่าไปไป ไปตามกันไปดู โอ้คลิปงานดันนะครับสำหรับตัวนี้โอ้ ยอดผู้ชมทะลุหมื่นเรียบร้อยครับ อ่าตามคำเรียกร้องนะครับวันนี้เราจะจัดการไถนะครับของเจ้า บี สอง หนึ่ง นะครับ ให้ดูกันแบบจัดเต็มกันไปเลย มา เขียนตองเอ้ยวันพี่น้อง อ่า เออเอา โอ้ ไถยาแห้วหมูนะครับโอ้ยาแห้วหมูนี่หนามากเลย อ้าวอ้าว อ๋อได้สอบถามทางเจ้าของรถเขาแล้วนะครับว่าทำไมถึงเอียง ว่าเขาปรับผานมันเอียงนะครับ อ่า เพื่อจะ ให้การไถนี่มัน กินแบบหน้ากว้างๆนะครับไม่ให้กินหน้าแคบ เพราะว่าไม่ต้องมาไถบ่อยนะครับ ไถเปิดไปหน้าเดียวเลยนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า หน้างานจะชอบแบบไหนนะครับทาง เจ้าของรถนะครับ แหม อ๋อดินค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฝนตกใส่หลายรอบนะครับ แหมเอา ดูกันไปเลยครับวันนี้จัดให้ชมแล้วตามคำขอนะครับ เนื่องจากว่าโชเฟอร์รถนี่ไปกรีดยางนะครับ ไม่สามารถมา ทำคลิปให้พี่น้องได้ ชมได้นะครับวันนี้โอกาสดี ตามที่เรานัดหมายกันนะครับ อ้าวทำการไถไปเลยโอ้ อ่ สารพัดประโยชน์นะครับ งานเจ้าบีเนี่ย อ่ะผมก็จะจัดเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวสองสี่นะครับ ใช้รุ่นระดับกลางๆนะครับ น่าจะเหมาะกับหน้างาน เขาไร่เข้าสวนนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นสองหนึ่งนะครับตอนนี้ได้ขยายล้อออกมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อเวลาไถปีนขี้ไถนี้ครับจะไม่ได้ทำให้มันคว่ำง่ายนะครับเนี่ยเนี่ยผมนี้ขยายล้อออกมาเรียบร้อยแล้ว ดูช่วงล้อดิครับคือเลยบางโคนออกมานะครับเห็นไหม เห็นช่วงล้อไหม ซูมมาอีกสี่ดูนะครับ เออ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า อ่าโอ้โห ไถรอบสองรู้สึกว่าหน้างานจะละเอียดดีนะครับ เจ้าบีสองหนึ่งคันเจงนะครับ โอ้เสียงเงียบดีมากเลยครับโอ้ มีดังคอกแคกคอกแคกเลย อ่าจระบีดีเนี่ย ดูแลรถดีนะครับ โอ้โห อ่า ฝั่งนี้มันย้อนแสงครับ เอฟ ซี เอาอยู่ทางนี้กัน เออ เอา ถ้ามีโรตารี่มาตีเนี่ยน่าจะละเอียดดีนะครับดินเนี่ย ต้องเพิ่มอุปกรณ์ อีกตัวหนึ่ง อ้าวเริ่มใส่ซ้ำมาแล้วครับ ตัวเป็นรถเล็กนะครับก็ไถไปได้ตามรถเล็กแหละครับ ต้องมีซ้ำรอบหนึ่งรอบสองนะครับ เนื้องานไถจึงจะได้ละเอียดดีนะครับประมาณนี้โอ้โห เอา เอออ่ะ เออ อ่ะ ดูร่องรอยขี้ไถก็โอเคนะครับ อ่า เจ้าสองหนึ่ง เหมาะนะครับเหมาะสำหรับในงานครอบครัวนะครับ งาน เอาไปจัดการบริในแปลงอ้อยนะครับ งานไร่นานะครับพวกบิ้งเล็กๆเงี้ยโอ้ เข้าง่ายเลยครับสำหรับรถเล็กนะครับ ถือว่าตอบโจทย์เลย เจ้าบีสองหนึ่งนี้โอ้เงียบดีมากเงียบดีมาก อ่า เงียบดีมากเลยครับโอ้โห อ่าคราวนี้มาเปิดหน้าใหม่ต่อ โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย งานอเนกประสงค์นะครับโอ้ชอบนะครับรถตระกูลดี ของทางค่ายคูโบต้านี่ทำออกมาได้ ถือว่าโดนใจมากครับถือว่าเยี่ยม ตอบโจทย์นะครับ การบำรุงรักษานี่ก็ง่ายครับ ไม่ค่อยจุกจิกนะครับ อ่า แล้วก็มีรูปทรงขนาดกระทัดรัดนะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับ สำหรับพนักงานเจ้าบีก็ได้ถ่าย การไถ เอฟ ซี ดูแล้วอ่านี่น่าจะเป็นคลิปที่สองก็แหละ สำหรับการไถของเจ้าบีคันนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี อ่ะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับโอ้ทางช่องตอนนี้ก็ จะถึงสามร้อยผู้ติดตามแล้ว เป้าหมายของเรานะครับคือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ จะมีของขวัญนะครับแจกแจก เอฟ ซี นะครับ เป็นอะไรก็ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไปทีนี้พวกเราก็ว่าสวัสดีครับ